ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของจีนปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในเดือนกันยายน ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของจีนอยู่ที่ระดับ 49.8 ในเดือนกันยายน เพิ่มขึ้น 0.4% เมื่อเทียบเป็นรายเดือน ข้อมูลที่เผยแพร่โดยสหพันธ์โลจิสติกส์และการจัดซื้อแห่งประเทศจีนร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติแสดงให้เห็นว่าดัชนีปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 สะท้อนถึงความเชื่อมั่นทางธุรกิจ ในขณะเดียวกันการขยายตัวของการผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นโดยดัชนีการผลิตแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 6 เดือนบ่งชี้ถึงกิจกรรมการผลิตที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ผลกระทบจากสภาพอากาศร้อนและฝนตกในฤดูร้อนค่อยๆลดลงในขณะที่นโยบายกระตุ้นอุปสงค์และการเติบโตภายในประเทศได้ช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจความต้องการของตลาดมีเสถียรภาพโดยดัชนีคำสั่งซื้อใหม่และดัชนีคำสั่งซื้อส่งออกใหม่เพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2สำหรับภาคสินค้าอุปโภคบริโภคความต้องการฟื้นตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยได้รับแรงหนุนจากวันหยุดที่กำลังจะมาถึงและการเปิดภาคเรียนใหม่ดัชนี PMI อยู่ที่ 50.6% ในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้น 1.4% จากเดือนก่อนหน้าซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดของปีนี้